ว่าเมื่อวานเนี้ยแชร์กันเยอะค่ะ เป็นคลิปแบบว่าเด็กกลุ่มนึงเขาก็เอาหินน่ะตามวิ่งตามรถไฟที่กำลังเคลื่อนขบวนอยู่เนี่ยแล้วก็ปาหินใส่
อืม อืมอืม
ซึ่งก็มีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปนะคะในห้วงเวลาตรงนี้ไปด้วย
อืม
ซึ่งก็กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาก็เลยเอาไปแจ้งความได้
อืม
เพื่อจะให้ดำเนินคดีนะคะกับ เด็กๆกลุ่มเนี้ย
อายุเท่าไรเนี่ย
ระหว่าง 11 ถึง 15 ปีจำนวน 7 คน
โอ้ถ้า15ปีแล้วนี่มันไม่ควรแล้วนะ
ก็เป็นวัยรุ่นแล้วเนาะ
พวกมันวัยรุ่นเลยนะไอ้พวกเด็ก10ขวบ11เนี่ยมันป 5ป6อะ
อืม ค่ะคุณแม่
ใช่ไหมมันก็ต้องอบรมกันก่อนอะต้องคุยกันก่อนอะ
ใช่ เมื่อวานเนี้ยทางการรถไฟ
ถ้าซ้ำอีกก็ต้องดำเนินตามกฎหมายใช่
ก็ต้องดำเนินการใช่ค่ะ เมื่อวานเนี้ยทางการรถไฟเขาก็แจ้งความดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็คืบหน้าล่าสุดวันนี้ทางสน.คลองตัน
อืม
เขาก็มีการไปติดตามนะคะเด็กเยาวชน
อืม
7 คน
อืม
ที่ไปก่อเหตุแบบว่าเอาหินไล่ปาใส่รถไฟเนี่ยนะคะ อายุระหว่าง 11-15 ปี แล้วก็มีการเชิญตัวผู้ปกครองของเยาวชนทั้ง 7 คนเนี่ยมาทำประวัติแล้วก็ทัณฑ์บนด้วยนะคะ
อืม
หากมีการกระทำความผิดซ้ำผู้ปกครองต้องถูกดำเนินคดีในข้อหายุยงส่งเสริมให้เยาวชนกระทำความผิด ซึ่งก็จะต้องดูความเสียหายของทรัพย์สิน แล้วก็ดูว่าเหตุนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยไหม
อืม
แล้วก็เยาวชนกลุ่มนี้นะคะ คุณแม่เป็นเด็กๆจากหลายชุมชนที่เขามารวมตัวกัน
อืมคึกคะนองอืม
ตรงใกล้ อาจจะแบบว่าเล่นทุกอย่างหมดแล้ว เหลืออันนี้ที่ยังไม่ได้เล่น
อืม
หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ
อืมอืม
แต่ก็นั่นแหละค่ะ เด็กทุกคนก็ ถึงจะคึกคะนองถึงจะยังไงมันก็มีโทษ
ก็มีโทษ
นะคะ
ตอนแรกเขาก็เตือนใช่ไหมตำรวจเขาก็เตือนต่อมาแล้วคุณผู้ปกครองระวัง
ใช่
ระวังอืม
นะคะสุดท้ายก็นั่นแหละค่ะ
อืม
ไม่ควรทำเลยนะ
อืมใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ เหมือน
แหม
ข่าวก่อนเลยเคยได้เล่าข่าวต่างประเทศอยู่ข่าวหนึ่งคุณแม่จำได้ไหมที่ว่าหนุ่ม เกาหลีคนหนึ่ง ไปเอาหินวางซ้อนบนรถไฟบนรางรถไฟ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละดู
อันนั้นก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ อายุก็เยอะแล้ว
เออ อันนี้ไม่ใช่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการละอันนี้มันพิเรน
อันนั้นคือแบบ ใช่นะคะก็เอาว่าไม่ควรทำเลยอะนะ
<chuckles> ใช่ไหม
อย่างที่คุณแม่บอกเมื่อกี้เหมือนกัน
เออ
บางคนอาจจะคิดว่าปาหินแล้วโดนแค่กระจกโดนแค่คนที่นั่ง ถ้ามันพลาดไปโดนบนรางเนี่ย
อืม ใช่
นะคุณแม่มันก็จะเกิดโศกนาฏกรรมเลยนะ มันอันตรายมากๆเลยนะคะ
นั่นน่ะสิ